ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้าน ไม่อะพี่ผมไม่กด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  อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเคแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านกันด้วยครับผมอยู่กับผม MinerKunG นะผมวันนี้มาทำอะไรนะครับวันนี้เราจะมาเล่น One Block กัน
โอ้ย
อีกแล้ว
ใช่เย
ใช่ครับผมแต่วันเนี้ย
รถแรงดีนี่
่
เป็น One Block แบบไม่ใช่ธรรมดานะรอบที่แล้ว One Block สมจริงแต่รอบนี้อะไร One Block แบบเลโก้
เลโก้
เลโก้
วู้
ดูทุกคนมันแบบเขียนว่า My Brick นะทุกคนก็คือแบบเฮ้ย Minecraft มาทุกคนนั่นแหละเรามาเลยโอ้โหดูเสียง
อืม
อู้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 
ตีแบบเลโก้เลย
ใช่
เฮ้ยต่อต่อต่อทางกันเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เอ้ยอันนี้ไม้
โอ้โหเอ้ยเชี่ยไม้ โอ้ยเสียงเสียงโคตรเลโก้เลย
ไม้ไม้อุ้ยอุ้ย
เออ
อันนี้อะไรกล้อง
รอบเชดเดอร์ก่อน
เอ้ย <laughs> โอ้ยดู oak sapling ดิ oak sapling
ข้างในมีอะไร
ไหนไหนเอาสปริงโอ้โห
โอ้ย
แผนเรียบคุณอันนี้อะไรเนี่ยนี่กล่อง
เอ้ยดูโต๊ะครับโต๊ะครับเหมือนเลโก้เลยอะ
โอ้ หน่วยครับซิ่งข้างบนอุ้ย
เฮ้ย
ขยายก่อนขยายก่อนขยายก่อนออกมาหน่อยออกหน่อย
พี่เพชร อะไรอ่ะ
เฮ้ยต้องดูข้างล่างสิต้องดูข้างล่างต้องดูข้างล่างต้องดูข้างล่าง
ขอตัวค้ามา
เออข้างล่างข้างล่างมันเป็นเหมือนเลโก้เลยอะ
ข้างล่างเป็นฟันเฟือง
เฮ้ย
เออ
ฮึบฮึบ
ทำไมที่เราแคบเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก็ขยายไปไงวัน
ใช่
เราว่าเราก็ไม่ได้ตัว
นี้ก็คือเราจะมาเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
เราก็ไม่ได้ตัวใหญ่กันนะ
ขุดตั้งนานยังไม่ได้บล็อกเลยอ่ะ
เราก็ เราว่าเราก็ไม่ได้อ้วนนะเราทำไมที่มันแคบๆเลย
<laughs> ที่อยู่แคบโอ้ยหมู
เออ
ไอหมู
โอ้ยหมูไม่เอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมู
ไปลงไป
เอาไม่นะหมู
เอ้ยไม่ไม่
ลงไปลงไป
ลงตามพิกกี้ไป
ไม่เฮ้ย
ไม่นะหมูทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นการย้ำว่าเราไม่ควรฆ่าหมูเอ้ยนี่ไข่เฮ้ยพอดี
ข้ามาแล้ว
มีโอ๊กซัปปิ้งด้วยกลับมาแล้วเหรอ
ใช่มีกดผิดไงหิวไปไหน
เออ
หิวเลยโอ้โหขยายพื้นที่ก่อนขยายพื้นที่ก่อนขยายพื้นที่ก่อน
หิว บล็อกไม่เข้าตัวเลยอะ
ผมยังไม่ได้สักบล็อกเลยพี่ขุดตั้งนาน
บล็อก บล็อกเข้าผมหมดเลยโอ้
เข้า
ไปไหนแล้ว
โหเสียงวางโคตรฟินอ่ะเหมือนแบบยังไงอ่ะเหมือนเลโก้
เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้
ใช่กึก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 
เลย มันกึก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 เหมือน
กึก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 
เอ้ยรู้ป่ะเนี่ยรู้ไหมสิ่ง
เฮ้ย
ทำไม
สิ่งสิ่งที่ทำให้นึกถึงเลโก้คืออะไรการที่เหยียบแล้วเจ็บเท้า
คืออะไร
เออเออใช่
เจ็บไหมเจ็บไหมลองเจ็บลองเหยียบเจ็บไหม
โอ้โอ้โอ้ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้
เออ
เจ็บตี
ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โอ้
เป็นโอ้
เจ็บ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 
ไม่ใช่นี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่โดนนี่ไม่ใช่นี่ไม่เจ็บแล้วนี่ตาย
เนี่ย
ตายเลยโอ้โหดูหน้า
นี่ไปเลยอ่ะ
inventory ก็ยังเป็นเลโก้อ่ะเอ้ยแต่ขวาไม่เป็นเลโก้ถือว่าไม่สมจริงนะครับ
เลโก้
นี่ครับ
ไม่สมจริงกับการเป็นเลโก้
ใช่ครับ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เออเออ
ทรายหรือเปล่าทรายกับ gravel
ทรายหรือ gravel น่าจะ
เฮ้ยจ้า phase
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วจ้า phase แล้วเอ้ยนี่ทอสเหรออ้าว
อะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อัปเกรดอินเทรน
อัปเกรด
อ๋อมันกำลังอัปเกรดเนี่ยอ่ะอันนี้ bedrock เหรอ
ทู
ไม่น่าจะเป็นล็อกนะ
น่าจะเป็นล็อกตีไม่ได้เปลี่ยนเฟส
เฮ้ยเปลี่ยน phase phase หนึ่ง
ทำไมบล็อกไม่บล็อกไม่เข้าเลยอ่ะเมื่อกี้
บล็อกเข้าผมหมดเลยเนี่ย
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม้ในตัวกับน้ำถังน้ำหายเลยอ่ะมันตกตีตกไป
เฮ้ย เฮ้ยมันคือหลักสูตรการเล่นไหมครับพี่
โอ้โหดูดิบล็อกเหมือนเลโก้จริงๆอะแบบมีลายพลาสติกอะไรด้วยเนี่ย
โอ้
ใช่
สมจริงกว่าเลโก้ของจริงอีก
สมจริงกว่าเลโก้จริงมันต้องเป็นไงเฮ้ยเมื่อเมื่อกี้มันเห็นอะไรวะดินเหนียวไม่เป็นมั้ง
อย่างนั้นเหรอ เออดินเนี่ยไม่เป็นโอ้ยหมู
รู้สึกรู้สึก
โอ้ย
ไม่
อย่านะอย่านะรอบนี้อย่า
อย่า
เออ
นะรอบ
อย่านะ
โอเคโอ
นี้อย่านะ
อย่านะอย่ารอบนี้อย่านะ
เคโอเค เย็บหน่อยเย็บหน่อยหมูน้อย
นี่เดี๋ยวผมต่อเพิ่มพื้นที่ของเราให้นะครับโอ้โหดูทุกคนผมใส่
โอ้
shader ไงแล้วทีนี้มันทำให้แบบโอ้โหบล็อกเหมือนเลโก้กว่าเดิมอีกเนี่ยทีเนี้ยมันแวววับเลย
อืม
ไอ shader เหรออันนี้แค่ใส่
ใช่
resource pack ยังกระตุกเลยนะ
เพราะว่าคอมผมแรงมากทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์นะเพื่อให้แบบคอมผมแรงมากกว่าเดิมทำให้คลิปสวยๆนะทุกคนโอ้ยวัว
อืม จริง ใช่ครับ
วัวไปขยับไปนู่นไป
เฮ้ยพี่อย่าตีกันนี่
เดี๋ยวมันตกเลยเดี๋ยวก็เหมือนหมูหรอก
หมูหมูโดนวัวผลัก
ฮะ
หมูจะ <laughs> หมูจะเกือบตกเมื่อกี้เรามีอะไรกินบ้างอ่ะ
โอ้ยเลกู
คือแบบ
เราไม่ต้อง
resource pack นี้ทำให้ผมนึกถึงวัยวัยเด็กเลยอะได้เล่น
เราไม่
จริง
เลโก้
ต่อต่อต่ออะไรเงี้ย
ก็คือเมื่อก่อนผมจะบอกว่าตอนเด็กเนี่ยผมไอ้นี้ต่อเลโก้บ่อยมากเลยนะทุกคนคือแบบผมซื้อใช่ไหมผมจะงอแงไว้ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยดู
เรา
sapling ดิ
อะไรเฮ้ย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 ตอนแรกนึกว่าสองบล็อกนะเนี่ยน่ารัก
อุ้ย
เออโคตรน่ารัก
จัง อืม
โอ้โห
ไปขุดต่อ
วัวอย่าบังวัววัวอุ้ย
โอ้
เออ
แกะ
ยเอ้ยน้องแก
วัวไม่บังทีนี้แกะบังแกะหน้าตาเป็นไงอยากเห็นหน้าจังเลย
โอ้ยน่ารักอยู่นะ
หน้าเหมือนไหมครับ
เอ้ยเหมือนไอ้นี้
อืม
หน้าเหมือน
เลยอะแกะในเลโก้ Minecraft อะ
อ๋อถอดแบบมาเปล่า
น่าจะใช่นะ
น่าจะถอดมา
ไม่ไปถึงเลโก้ถอดแบบมาจากอันนี้เปล่า
อืม
ไม่ resource pack นี้น่าจะมาก่อนเลโก้อีกนะเอ้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
อู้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 
เอ้ย มาหลังเลโก้
ตอนนี้หมูกำลังจับตาดูอยู่อุ้ยไก่
เฮ้ยอะไรอ่ะ น้องไก่
มีเต็มไปหมดเลย
มีสรรพสัตว์มากเลย
สวนสัตว์แล้วเนี่ย
คือทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมว่าอยากให้รอบหน้าผมเอาชีวิตรอด one block โดยเป็นอะไรอย่างเช่นแบบ one block ที่ภาพกากที่สุด
จริง
one block ที่สม
จริง ภาพสวยที่สุด
ภาพสวยที่สุดไม่ภาพสวยที่สุดทำไปแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปตัวไอตรงขวาบนด้วยนะครับผมถ้าคนตัดต่อใส่เข้าไปถ้าคนตัดต่อไม่ใส่ก็หักเงินเดือนนะฮะ
สมจริง เอ
End skin ก็ขึ้นครับ end skin ก็ขึ้นโชว์บอก
อ้าว
คนเออใช่ทุกคน end screen ก็ขึ้นนะทุกคนนี่ทุกคนก็อย่าลืมไปกดดูกันด้วยนะ
ท้ายคลิป
ใช่โอ้โหดูพื้นที่เราใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยมี
เราไม่ได้น้ำเลยอ่ะน้ำหายไปหมดเลยเราไม่ได้น้ำเลย
อืม
เออทำยังไงกับน้ำเนี่ย
เฮ้ยพี่
เราจะได้ H
เราต้อง
เราจะได้ เอชโอทูเอ้ย
พระเจ้าไหมเรียกเรียกพระเจ้าไหมเรียกพระเจ้าไหมพี่
เอชทู โอพระเจ้า
พระเจ้าถ้าพระเจ้ามีจริงช่วยเสก
พระเจ้า
ช่วย
น้ำให้ข้าได้เถอะเอ้ยทุกคนเราได้น้ำมาจากไหนไม่รู้จากพระเจ้า
ไม่
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่ดูนี่สิ
พระเจ้าพระเจ้าหน้าตาเป็นไงอ่ะพระเจ้าหน้าตาเป็นไงอ่ะ
หน้าตาหัวขาวๆ
เฮ้ย
ใส่เสื้อสีแดงผูกเนคไทด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะไม่ใส่ได้ไท
เฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าให้อีกแล้ว
เฮ้ยเมื่อไหร่รีบเรารีบขุดดีกว่าให้มันอัพไป phase ต่อไปกัน
ใช่
ไม่ตะวันมันจะตกดินแล้ว
มันมันจะ มันมันไม่เที่ยงมันจะเย็นแล้ว
มันจะเย็นแล้ววันหนึ่งอะเกาะเรายังได้แค่นี้เองเดี๋ยววันหนึ่งเราต้องขยายให้มากกว่านี้
โอ้ เรายังขยายได้มากกว่านี้
เอ้ยเดี๋ยวผมกำลังขยาย
เดี๋ยวเราก็จะขยายมันนะผมให้พื้นที่ใหญ่โตมโหฬารไปเลย
เปิดกล่องไม่ได้อีกแล้วค้างอีกแล้ว
โอเคทุกคนก็อย่าลืมไปกด dislike นะผมเพื่อให้พี่กุลเลิกทำช่องนะครับเขาจะได้มีตังค์ไปซื้อเน็ต
ครับ จริง
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแล้วแล้วพี่จะเอาตังค์ไหนไปซื้ออ่ะพี่เลยครับ
สักตังค์หนึ่งแหละเดี๋ยวพี่ก็หาแล้วได้ผมเชื่อ
เป็นเมลอนซีด
ทุกคนทุกคนครับอยากได้อยากให้ MinerKunG แจกเงินไหมครับ
ไม่แจกครับผมน้องๆอยากอยากดูพี่เพื่อความสนุกไม่ได้อยากแจกเงินใช่ไหมครับ
เฮ้ย อืม
ไมเนอร์คุงเขาบอกอยากเป็นมิสเตอร์บีไทยแลนด์นะครับ
ถ้าทุกคนอยากให้ผมแจกเงินก็อย่าลืมกดไลค์ไอ้สิ้นปีนี้ถึง
เฮ้ย
สองหมื่น sub กันด้วยนะครับผม
โหย
ของผมให้ถึงหมื่นให้ได้นะท่านผู้ชม <laughs> ก่อนสิ้นปี
เอ้ยนี่ไงอัพอัพ phase แล้วอัพ phase แล้วโอเคนั่นเดี๋ยว
จะมืดแล้วจะมืดแล้ว
นั่นเดี๋ยวเราจะขยายพื้นที่กันแล้วกันก่อนแล้วกันมันนี่ไง phase ต่อไปจะเป็น phase stone
นี่ไง iron
เอ้ยนี่รั้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหรอ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ดูรั้วดิ
ไอ้รั้ว
ไหน
เฮ้ยทำไมรั้วไม่อยู่ตรงเฮ้ย
เอ้ยรู้ว่าทำไมเป็นเงี้ย
รั้วที่ สุดแสนจะเลโก้อ่ะใครลงไปเนี่ย
อ๋อ
ผมไงเอาไง
ก่อนจะลงเอาของไว้ในเอาของไว้ในกล่องกันเดี๋ยวของหายพูดพูดพูดจะร้อยแล้วเฮ้ยจะติดอยู่เก้าเก้าขอคุณก่อน
อ๋อ เอ้ยเราต้องแย่ง
หมูอย่าบังหมูหมูไอ้หมู
โอ้ยร้อยก่อนผมได้ไงเนี่ย
เฮ้ย โฉมาดูเห็ดโฉโฉมาดูเห็ด
เฮ้ยโชว์ดูดิ เฮ้ย โอ้
โชว์มาดูเห็ด
เออเนี่ย
เฉียดใหญ่เลย
เลโก้ติดหัว เลโก้ต่อหัวเลย
เฮ้ยหมูยาดันหมูยาดันหมู
เดี๋ยวเราเอาน้ำไปที่อื่นก่อนนะครับผม
เอาสัตว์ออกไปสักตัวยี่สัตว์มันเยอะเกิน
เฮ้ยเราต้องเอาไปด้วยพี่เฮ้ยอันนี้
นั่นเรานั่นเรา
เออไปทั้งสัตว์เลย
ไม้ปะเนี่ย
ส่งพี่กุลไปแทนไหม
เออ
ไม่ส่งไมเนอร์ลงไปแทน
เอ้ยดูรั้วดิรั้วเหมือนแบบโอ้โหเหมือนกำแพงวัดเลย
อืม
อย่างใหญ่
มันก็เหมือนเดิมอะแต่มันดูหนาขึ้น
จะรู้ว่าวัวอยู่มานานแล้วตายตาย
ใช่ใช่ เราไม่นะข้า
ตาย
โอ้ย
เอามาอีกแล้ว
วัวแป๊บนึงนะถ้ามาถึงเฟสนี้มันจะกลายเป็น
มาอีกแล้ว
creeper เหมือนคลิปที่แล้ว
คือ
ก็คือมันระเบิดปุ๊บหายเลย
ฝือ
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเราทำไง
ก็แบบนั้นแหละครับก็คือ
ประวัติศาสตร์เราไม่ซ้ำรอยไว้โชว์
แป๊บนึงผมขอเตรียมน้ำก่อนเพราะว่าผมเรียนรู้จากรอบที่แล้วมาไงนี่ทุกคนผม
จริง
พระเจ้าให้ของมาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือไปขุดไอ้นี้มาเมื่อกี้แป๊บนึงนะถ้าจำไม่
ไม่
ตอนนี้คือ
ผิดเราเราต้องทำไอ้นี้ด้านใต้ด้วยอะ
ตอนนี้คือตอนนี้คือจูบวัวอยู่อะงัว
จูบวัวเฮ้ย
โอ้ยมันมาแล้ว
ซอมบี้
ซอมบี้
เอ้ยครับของก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะสู้ให้
โอ้ยตีตายแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวลงไป วางน้ำให้เอ้ยวางบล็อกด้านล่างให้มันจะได้ไม่ร่วงโอ้โหเสียงบล็อก
Monster Hunter ปึ๊บ
ยาวๆทุกคนแป๊บนึงเออใช่เรายังไม่ได้ craft อันนี้เลยอะ
ขุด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 
มันดูไม่ออกเลยเนี่ยบางบล็อกเนี่ยเดี๋ยวเรา
โอ้ย
craft อันนี้ก่อนแล้วกันเตาเผาขาดเหล็ก
เตาเผาเหล็กเฮ้ย
เอ้ยขาดหินเอ้ย
เฮ้ยจัดการจัดการจัดการ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ้ย
โอ้
โอ้
แมงมุม
ยนี่ไงของขวัญของขวัญมาเป็นกล่องเลย
สไปเดอร์แมน
ไม่มันมองหน้าผมอะ
สโลแวนสโลแวน
สโลแวน
สโลแวน
ตะโลเวนเดี๋ยวขอเก็บของแล้วก็เจอกันในโลกหน้า
ฮะหิวเหรอ
นะเขารีหลอดอาหารแล้วโอ้ยแต่ละคนทำอะไรกันเนี่ยออกไป
ยัง ผมไม่หิวเลย
มาแล้วกลับมาแล้วขุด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 
โอ้ยทุกคน
เราตอบแพลตฟอร์มให้ดูใหญ่เลยไหมโอ้ยสโลแวนอีกแล้ว
เฮ้ย
สโลแวนเต็มไปหมดเลย
มันมาอีกแล้ว
ไม่นะสโลแวน
ทำไมมันไม่ทำร้ายผมอะ
มันทำร้ายพี่นี่ไง
ไม่เป็นไรผมไม่แคร์
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสโลแวนไหมเนี่ยเพื่อนสโลแวน
เออผมเป็นเพื่อนสโลแวนครับคนอย่าลืมแปะหน้าจีโน่สุด epic เข้าไปกลางหน้าจอ
แปะแปะแปะปือขุด
เฮ้ยเราต่อแพลตฟอร์มเพิ่มนี่หว่าให้มันดูใหญ่เอาไหมเดี๋ยวแค่นี้พอ
เออต่อเพิ่ม
ไม่ไม่ไม่คุยไม่ใช่หินด้วยใช่ไหมโอ้ย
ไม่ไม่ครับเป็น slab อะพี่
หมูวัวอย่าบัง
เอาอันอันนี้ dirt ไหมเหรอ
อ้าวเหรอ
ไก่
มองไม่ออก
ใช่ใช่อันนี้ dirt มองออกเหมือนกัน
แล้วลูกไก่มาจากไหนเนี่ยใครผสมพันธุ์ไก่
ไก่
ไม่ใช่ผม
ปลาไข่ไก่หรือเปล่าผมปลาไข่ไก่
โอ้ยไม่โคไก่ตัวเล็กมันเยอะจังเลยเออ
ใครปลาไข่ไก่หรือเปล่า
ไม่ใช่ผม
โอ้ยโอ้ยซอมบี้พี่บี้เดี๋ยวสกา
เฮ้ย
อีบี
อีป้าเดอะสกีโอ้ย
้
โอ้ยจะตายอีกแล้วอันนี้
ทำไมอะทำไมถึงจะตายอะ
โดนนักขุดฆ่า
นักขุดนักขุด
นักขุดตบนักขุดไม่ตบพี่บี้จะจะตบสเกลเตอร์แซด
ไม่เคยตบครับผมไม่เคยต่อยใครจริงๆนะผมเมื่อกี้ย้อนดูได้นะครับทุกคน
จริงครับ
ปึ๊บ
เมื่อกี้ไม่นี่ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
ปึ๊บขุด
ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
ตรง
อีกนิดนึงไงนั่นไงมันจะเช้าแล้ว
ใช่เราจะเช้าแล้ว
โอ้
อ้า
โอ้ย โอ้ยทำไมเสียไปกันอ่ะ
โอ้เสียง
เสียงเหมือนเทเลโก้เลย
เสียงระเบิด
นึกว่ารถรถละคว่ำเลย
บอกแม่แม่เคยบอกใช่ไหมว่าให้เก็บดีๆอ่ะอย่าทิ้งขว้าง
เอ้ยอย่าทิ้งอย่าทิ้งขว้างเนี่ยเห็นไหม
โอเค
เลโก้เสียหายเลยเนี่ยเดี๋ยวเลโก้พังเอ้าพี่จะทำกรอบแบบนี้ทำไม
มันเป็นเอง
ไม่พี่ต้องกด shift แล้วต่อจากแบบนี้พี่เล่น Minecraft จริงไหมเนี่ย
อ๋อมันเป็นเองไม่จริง
เออ
ไม่แคป
ไม่แกลบเล่นนี่ว่า Minecraft ช้าง
ไม่แคป
ไม่ครับช้างใช่เลยเราเล่นเอ้ยบัวอย่าบัง
ค้าง
พี่กุลจะ
เอ้ยตอน
เอ้ย
เอาตายเลย
โอเค
หน่วยเนอร์ฆ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยทุกคนใกล้จะเช้าแล้วอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะขุดกันพัง
เช้าแล้ว
ช้าแล้ว
ๆโอ้โห
ขุดขุดขุด
แป๊บนึงเราขอ
ขุดต่อไป
ขุดต่อไปครับ
ขุดขุดขุด
ต่อไปครับ เดี๋ยวผมต่อไฟฟ้าเอง
หมู
ผมไม่สนแล้วอ่า
โซโนฮารัน
บ๊ายบาย
แก ตีหมดอะใครขวางก็ตีหมดอะ
จริงไปไกลไปไกลเลยไปไป
ขุดขุดขุดโอ้ยโอ้ยใครทันมา
นี่ไงทุกคนมันเช้าแล้วแล้วตอนนี้
เยอะ เยอะ
มันกำลังจะครบวันแป๊บนึงดูวันตรงไหนวะอ่ะทุกคน
นี่ไงเจศูนย์เดศูนย์
day ศูนย์ เดี๋ยวเราจะมารอเขาดาวกันหนึ่งเอ่อวันที่หนึ่งเรามาขึ้นเลขหนึ่งก่อน
วัวหายอ่ะ
พี่คุณหาย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาบอกวัวหายแจ้งความ
เอ้ยล่าสัตว์กันล่าสัตว์กันใกล้จบแล้ว
เอ้ยทุกคนวันที่หนึ่งแล้วแป๊บนึง
เฮ้ย
เย
ผมเราจะฉลองในการ
้
เอ้
ฆ่าวัวในนี้ทั้งหมด
ยไปฆ่าฆ่าฆ่าวัวฆ่าวัว
ข้าไก่ไก่เยอะไก่เยอะไก่เยอะโอ้ยโอ้ย
ฆ่าหมดครับทุกคน
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอเคนะผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ได้อยากกดแชร์ก็กดใจก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เย้ อ่า
เอ้
เอ
ยเอ้ยอย่าทำผม้
เอ๊
เอออ่
เอ๊ะ
เอ
า
อย่า
้
อ่า เหมือนนักกุ้งบ้ากั้ง
เฮ้ยลุมกันอะลุมผมกันอะ
ไม่
เหมือนนักกุ้งบ้ากั้ง
มันมีอาวุธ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 
อ่า